สาวิดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่ผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Raycity กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะมาบอกจุด drop ของชิ้นส่วนรถโรมันนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับที่เอาไปทำบิงโกกันนะนะฮะโอเคนะครับผมก็ตัวแรกนะครับ เอ็น พี ซี ชื่อว่าบุคคลสำคัญนะครับสำหรับ location ในการมาเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่สถานีสนามเด็กเล่นนะครับตรงนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับกันสำหรับตัวนี้นะมันจะได้เป็นใบบิงโกนะคุณผู้ชมนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปวิ่งกัน ไปจึ๊บอืม อ่านี่ครับเรา drop เป็นใบบิงโกมาให้นะคุณผู้ชมนะครับเรามาดูราคากันนะครับว่าตอนนี้ราคาของใบบิงโกจะราคาเท่าไหร่นะครับโอ้โหนะฮะตอนนี้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะราคาประมาณ ห้าหมื่น นะประมาณ ห้าหกหมื่น นะประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่อยากซื้อนะครับก็มาวิ่งตรงจุดนี้กันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปกันนะครับจุดแรกนะโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็ถึงจุด drop ชิ้นส่วนชิ้นที่หนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ เอ็น พี ซี ชื่อว่าคุณป้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ สำหรับ location ในการมาอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับนี่ เลยตรงเหนือสุดของสะพานยองโดมาวิ่งซ้ายมานิดเดียวนะครับผมนะอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองรับดูว่าจะ drop หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับแล้วก็ถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ drop ไหมเอ่ย อันนี้ ไม่ drop อีกแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับราคาของชิ้นส่วนชิ้นที่หนึ่งนะครับโรมันนะครับอ่าอันนี้นะฮะ โอ้ตอนนี้ราคาไม่ดีเลยนะครับตอนนี้ราคาร่วงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ห้าแสนเอ้ยไม่ใช่ห้าหมื่นถึงสี่หมื่นก็มีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับราคาตกก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือซะว่าอย่างน้อยถ้าวันหนึ่งมันขึ้นเราจะได้รู้จุดวิ่งนะฮะ โอเคนะครับสำหรับจุดถัดไปนะครับ เอ็น พี ซี ชื่อว่าเด็กปั๊มนะครับผมสำหรับ location ในการมานะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับโรงเรียนยองอิวนะครับผมตรงนี้นะข้างๆที่ warp เข้าไปใน town เลยนะครับผมนะตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองรับดูกันว่าจะได้ไหมนะครับผม อ่าตอนนี้ถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับก็ถ้าสมมุติว่าใครมาวิ่งวันก่อนนะครับผม มันจะ วิ่งส่ง quest ไม่สำเร็จนะครับมันจะเข้าไปฝั่งนู้นนะฮะแต่ก็ตอนนี้เขาแก้ให้แล้วนะคุณผู้ชมนะครับก็มาวิ่งกันได้นะครับผมเรามาดูก่อนว่าชิ้นส่วนชิ้นที่สองตอนนี้ราคาจะเท่าไหร่นะครับของเซตโรมันนะครับผม ตอนนี้ราคาก็ ไม่ดีเหมือนกันนะ <laughs> เออราคาประมาณ เจ็ดหมื่น เองนะนะครับแต่ถ้าช่วงไหนราคาขยับเนี่ย ก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปกันครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้เราถึงจุดที่สามกันแล้วนะครับผมนะจุดดรอปชิ้นส่วนชิ้นที่สามนะครับ เอ็น พี ซี ชื่อว่าพนักงานบริษัท Silver Soft นะครับเนี่ย Silver Soft นะครับนะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับสถานีซองซูนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารับกันดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ แต่ว่าวันนี้ดวงไม่ค่อยดีเลย drop ยากมากเลยนะครับผม น้องที่วิ่งเล่นกันเขาก็บอกว่า ดวงไม่ค่อยดีนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองดูกัน อ่ะ เมื่อกี้ก็ไม่ drop นะคุณผู้ชมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชิ้นที่สามมันราคาเท่าไหร่นะครับ อู้ ราคาดีเลยนะเนี้ยหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาดีนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปกันนะครับผมนะ จุดที่สี่นะครับ โอเคนะครับผม เอ็น พี ซี ตัวถัดไปนะครับ ชื่อว่าช่วงเวลากลับบ้านนะครับผมสำหรับ location นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ หน้าโรงเรียนซันยองนะครับผมนะ ตรงนี้ ใกล้ๆกับตัวที่ drop กาเบียนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าจะ drop ไหมนะฮะตัวนี้สุดท้ายแล้วจุดสุดท้ายแล้ว เอื้อ เอื้อ โอ้ย จุดสุดท้ายแล้ว ตึ๊บ อ่า ไม่ drop โอเคนะครับ ก็ชิ้นที่สี่ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ประมาณ หกหมื่น ประมาณนั้นแหละนะคุณผู้ชมนะครับ ไม่ค่อยดี แต่ว่าชิ้นที่ห้าได้ดีอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชิ้นถัดไปกันนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ก็จุดถัดไปนะครับ ผมชื่อว่าดูยูสูญเสียความตั้งใจนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามาจอดตรงจุดเมื่อกี้นะ มันก็จะมาตรงนี้เลยนะครับผมนะ อยู่ตรงหน้าโรงเรียนซันยองนะ ใกล้กันนิดเดียวเนี่ย กระเถิบซ้ายมานิดเดียวนะครับ ก็ถึงเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูกันนะครับ ว่าจะ drop ไหมนะฮะ รอบเมืองเหมือนเดิม โอเคนะครับ แล้วก็ตอนนี้จุดสุดท้ายแล้วนะฮะ ดูซิว่าจะ drop ไหม ไม่ drop อีกแล้ว วันนี้ดวงไม่ดีเลยนะเนี่ย ให้ตายเถอะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ จุดที่ห้านะฮะ ชิ้นที่ห้า เอ่อ นี่เลยนะครับ ตอนนี้ขายถูกสุดอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ แต่ว่าราคาถัดไปก็ประมาณ แสนเจ็ดหมื่น นะคุณผู้ชมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจชิ้นไหนดูว่าชิ้นไหนมันราคาแพงก็มาขายกันได้นะครับสำหรับจุดจุดนี้นะฮะ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้บิงโกให้ดูนะคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าก็คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะว่าต้องบิงโกอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูราคาเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ว่าอันนี้มันจะ drop เป็นชิ้นไหนนะฮะ อ่านะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าอย่างเป็นชุดพวกเนี้ย จะราคาถูกเลยนะครับ นะวิงประมาณสองล้าน อันนี้ก็เป็นแค่หลักแสนเองนะครับ กระจังหน้านะฮะ แล้วก็สองล้าน มีอีกไหม ห้าล้าน อันนี้สปอยสปอยเลอร์หน้านะครับ แล้วก็สเกิร์ตสามล้าน ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับ ประมาณโดยประมาณนะครับ กลางๆไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากจะ หาบิงโกก็ลองมาวิ่งกันดูแล้วกันนะครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ คอมเมนต์มาถามกันได้ที่ด้านล่างนะครับ ถ้าสมมติว่าผมทราบผมจะตอบนะฮะ ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม